สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ กู้นะครับแชทนะครับใน Messenger นะครับที่ เราเผลอลบไปนะครับ ให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับทำไงมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่ ในแอป Facebook นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Facebook แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปขนมชั้นนะครับ ด้านบนขวามือกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็ไปเลือกคำว่าการตั้งค่า เมื่อเราเลือกการตั้งค่าเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมา หลังจากที่เราเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ อ่า ข้อมูลของคุณนะครับ ตรงนี้ อ่า ครับ ข้อมูลของคุณ ขออนุญาตกลับไปก่อนนะครับ อ่า ข้อมูลของคุณแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า ดาวน์โหลดข้อมูลของคุณกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่าส่งคำขอดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะเลือกบัญชีนะครับ ที่เราต้องการที่จะส่งคำขอนะครับ เราก็จะเลือกเป็นเฟซของเรานะครับ กดถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกข้อมูลนะครับ อ่า คุณสามารถดาวน์โหลดสำเนาทั้งหมด หรือเลือกประเภทข้อมูลที่จะรวมอยู่ในไฟล์ของคุณ หากคุณดาวน์โหลด หลายโปรไฟล์ คุณสามารถเลือกประเภทข้อมูลและ แต่ละโปรไฟล์ได้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าเลือกประเภทข้อมูล กดเข้าไปเลย อ่านะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นอ่าเกี่ยวกับ ข้อมูลของเรานะครับ ให้เราไปหาคำว่าข้อความนะครับ กดเพิ่มเติม แล้วก็กดดูนะครับ ว่ามีข้อความไหมนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็ดูทั้งหมดนะครับ เราสามารถกดเลือกทั้งหมดได้นะครับ เราก็ดูนะครับว่าเรามีนะครับ อ่า ข้อความไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งไอข้อความนะครับของผมได้ทำการ อ่าดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีข้อความขึ้นนะครับ ถ้าของใครมีข้อความขึ้นให้เราติ๊กไปเลยนะครับ อ่าให้เราติ๊กไปเลยเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตก่อนนะครับว่า อ่า วิธีติ๊กติ๊กยังไงนะครับ สมมุติว่า ผมจะใช้เป็น story นะครับ อ่า story Facebook นะครับ ผมก็เลือกแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมสมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นข้อความให้เราเลือกข้อความไปเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมได้ทำการ อ่า กู้ข้อความไปแล้วนะครับ มันเลยไม่ขึ้นให้เรานะครับ หลังจากนั้นให้เรากดถัดไปนะครับ เขาก็จะขึ้นแจ้งว่า อ่า ที่อีเมลอะไรของเราแบบนี้นะครับ เขามีรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วกดส่งคำขอได้เลย โอเคครับ อันนี้นะครับ ไฟล์นะครับ จะมีนะครับ อ่า จะขนาดใหญ่นะครับ จะพร้อมนะครับ ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ อาจจะใช้เวลานานนะครับ เมื่อเรานะครับ อ่า ได้รับนะครับ ข้อมูลแล้วนะครับ เขาจะส่งมาที่การแจ้งเตือนนะครับ ใน Facebook ของเรา เขาจะส่งมาตรงนี้นะครับ เราต้องรอก่อนนะครับ ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ อ่า สมมุติว่าเขาได้ส่งมาแล้วนะครับ ให้เรากด เข้าไปที่การแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะส่งมาแล้วก็ให้เราทำการ อ่า ดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับ เขาก็ขึ้นให้เราดาวน์โหลดเลยนะครับ ในที่นี้ผมตัดออกไปนะครับ เพื่อนๆก็ อาจจะไม่งงนะครับ อาจจะทำกันได้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปทำการติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ แอปแตกไฟล์นะครับ เพื่อทำการแตกไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ ให้เรากดไปที่ อ่า แอปนะครับ แตกไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่โฟลเดอร์ นะครับ ไปเลือกไฟล์ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ในที่นี้นะครับก็จะมีนะครับโฟลเดอร์เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Facebook ตรงนี้นะครับ ที่เราทำการดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ ให้เราเลือกคำว่าแตกไฟล์นะครับ แล้วก็กดตกลง ระบบก็จะทำการแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ เพื่อเป็นโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เราจะได้ทำการกดไปนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับ ข้อความที่เรากู้มานั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับอาจจะไม่มีข้อความนะครับ อ่า เก่าๆนะครับที่เราลบไปนะครับ แต่เป็นข้อความปัจจุบันนะครับ ที่เราทำการเผลอลบไปนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับโฟลเดอร์ตัวนี้ นี่นะครับได้มาแล้ว ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ เข้าไปที่ ตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ อ่าหรือว่านี่นะครับ ได้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราทำการ อ่าเลือกไปที่ Inbox นะครับ ก็จะมี ข้อความเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เขานะครับ ให้เรามานะครับ ก็จะเป็นข้อความที่เราคุยกับ อ่าเพื่อนๆหรือพี่ๆป้าน้าอาที่เราคุยมานะครับ ก็จะเป็นข้อความนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่เราเผลอกดลบไปนะครับ เราก็สามารถกดดูได้เลยนะครับ วิธีกดดูนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้แล้วก่อนนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ อ่าให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ส่วนตัว กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้ไปที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ที่เราทำการแตกไฟล์มาในแอปนะครับ แตกไฟล์กดเข้าไปเลย อ่า ให้เรากดไปที่ไฟล์ อ่า ขอโทษทีนะครับ ไปกดไปที่ Messenger นะครับ แล้วก็ไปที่ Inbox ก็จะเป็นข้อความที่เราคุยกับเพื่อนๆนะครับ เราก็กดไปเลย อ่า แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้ กดไปเลย อ่า ก็จะเป็นข้อความนะครับ ที่เราคุยกับเพื่อนนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อความที่เราคุยกับเพื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับทำไม่เป็นก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ได้ อ่า ทางเพจนะครับ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ อ่า นะครับ สำหรับใครนะครับที่ อ่า ไฟล์ยังไม่เข้ามานะครับ ให้เข้าไปดูที่แอป Facebook บ่อยๆนะครับ อ่า นี่นะครับ มีไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ เขาจะบอกว่า ข้อมูล Meta ของคุณนะครับ พร้อมดาวน์โหลดแล้วกดเข้าไปเลย อ่า เขาจะให้เราทำการดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะให้เราใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่รหัสได้เลยนะครับ เราก็กดใส่รหัสไปได้เลย อ่า นะครับ เราก็กดใส่ไปนะครับ อันนี้ผมใส่ผิดไว้นะครับ ก็เลยยังไม่ขึ้น โอเคครับ เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะถามว่าต้องการดาวน์โหลดไหมนะครับ เราก็กดไปเลยคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ กดไปเลย แบบนี้นะครับ อ่า เราเขาก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ไปทำการแตกไฟล์นะครับ อย่าง ที่ต้นคลิปที่ผมสอนนะครับ ก็แอปแตกไฟล์ก็โหลดได้ที่ Play Store นะครับ คือแอป อี เอส File นะครับ Explorer นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่อง อ่า ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับสำหรับวันนี้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
สวัสดีครับ
Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ